สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
มากินลูกอมลูกอมอะไรเนี่ย Harry Potter
ลูกอม Harry Potter นะคะ เป็นลูกอมเม็ดทุกรสนะคะ กติกาของเราวันนี้ก็คือ เราจะกินลูกอมทั้งหมด โดยที่ใครคายลูกอมเยอะที่สุดคนนั้นแพ้ โอเค
โอเค
เริ่มเลยไหม
เริ่มไปเลย
โอเค เริ่มเลยค่ะ สีนี้นะ สีเดียวกันนะ
อืม กินเลยใช่ไหม
กินเลย
อืมก็กินได้นะ
รสสายไหม เม็ดสีเทาแล้วก็มีดำๆพริกไทยดำก็โอเค ก็เหมือนกับพริกไทย สีน้ำเงิน มีว่าบลูเบอร์รี่ ข้างหลังกล่องมันจะมีเขียนไว้นะคะว่าแต่ละสีคือรสอะไร สีแดงต่อไป น่าจะเป็นรส เชอร์รี่
นี่ก็ไม่อร่อย
เป็นรสเชอร์รี่ที่แบบไม่ชอบอ่ะมันเหมือนเชอร์รี่ที่วางอยู่ข้างบนสวินเซ่นอะไอติมอะ
กลิ่นแรง อืม
ใช่ดิ
ไม่คล้ายกินได้ ก็กินได้ขายทำไม
<laughs> กินไม่ได้ก็คาย
ไม่ขาย
อะไรอ่ะ
กินได้กินได้ทุกรสอ่ะ
สีเขียวอ่อน รสยาก
มันไม่มีรสเลย
มันไม่เห็นมีรสอะไรเลย สีเหลืองกล้วยมั้งหรือเปล่า
อืม
รสกล้วยอร่อย
กล้วยหอมกล้วยหอม
รสกล้วย
น้องของที่เขาใส่มาในเนี่ยกินได้ทุกอันปะ
กินได้ทุกอันค่ะ
แม้กระทั่งรสที่ว่าเห็นก็กินได้ใช่ไหมเออกินได้พี่ไม่มีขาย
กินได้หมดใช่กินได้หมด ไม่ใส่อ่ะมันต้องมีรสที่พี่แบบว่ากลืนไม่ได้บ้างดิ
ก็ลองดูเนี่ยก็ลองอ่ะ
<laughs> เอารสนี้สีเหลืองใสไม่รู้คืออะไร
อ่าใช่
อุ้ย กินกิน อร่อยอันนี้เลมอนมีอันเดียวด้วย
อืมไม่อร่อย อันนี้ต้องมิ้นท์แน่นอน
สบู่ <laughs> นกแก้วบินทั่วปากเลยอะ
อืม
สีน้ำตาล ถ้าให้เดาน่าจะเป็น ดินจริงๆอะ
อืม
ไม่อร่อยเลยอะรสดินอะ
อ้าวก็ดินที่ไหนอร่อยล่ะ เชอรี่
สีแดง
อืม
เรียกมาหรออะไรอะ
ไม่อร่อยไม่รู้
ไส้เดือนนี่เราจะไม่มีใครคายเลยใช่ไหมฮะ สีชมพู มีจุดจุดแดงแดง รสผลไม้รวมนี้อร่อยมีอันเดียว มีอันเดียวทำไมอร่อยมีอันเดียวอะ
อร่อยมีให้อันเดียว
รสนี้รสนี้ สีชมพูเข้ม รสอะไรอะ
มะขาม
เหมือนรสไส้กรอกอะ เหมือนไหม มันไม่มีรสมะขามอรรถพร
เออได้กรอบ
มันเหมือนรสไส้กรอก
กินมาออกตอนหลังอ่ะ
อันนี้นะคะ รสอะไรไม่รู้อะ มาเป็นโลปะ
รสนม
สีครีมครีม ในนี้มันเขียนว่ามาร์ชเมลโล่ สีขาว
อืม
อะไร อะ พี่หูเหรอ นี่ก่อน สีขาวแซมด้วยสีเหลือง
สีไข่
ไข่เน่า
เหี้ย อันนี้ไม่กิน อันนี้ไม่อร่อยเละ
แล้วพี่จะกินดีไหมอ่ะ
ลองกินไปเลยพี่กินไปแล้ว
โอ้ยไข่เน่าอ่ะ
กินไปสิเร็วเร็ว อร่อย กัดหนึ่งก่อน
ไม่เอาอย่า
ก็เดี๋ยวแบ่งไว้ครึ่งนึง
อุ้ยแสดงว่ามันรุนแรงมากเลยใช่ไหมต้องกินอันนี้ล้างปากพี่รู้เหรออันนี้มันรสอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อืม อร่อย อร่อยล้อเล่นเหรอ ไม่อยากกินได้ไหม
แย่ อันนี้รสอะไร สีเขียวเนี่ย ไม่คายแสดงว่ากินได้
รสแอปเปิ้ล ใช่ไหม
อันสุดท้ายและท้ายสุด
นี่รสอะไร
รสอ้วก
เย่
ถึงได้ไปอันสุดท้ายไง
รสอ้วกมันทำรสอ้วกได้ด้วย
ไม่รู้พี่ก็ต้องลองกินดูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
ธรรมดา
เคี้ยว มันก็ไม่รุนแรงเท่าไข่เน่านี่หว่า
ใช่ธรรมดา
ไข่เน่านี่รุนแรงสุดแล้ว
ไข่เน่ากัดไปมันก็นุ่มๆแปลกๆแล้วอ่ะ
โอเคเป็นอันว่าหมดแล้วนะคะ อาจจะพลคายไปทั้งหมด โอ้เยอะเลยอะ
เม็ดเดียว
คายรสไข่เน่ามาคนละเม็ด เอาเป็นว่าเสมอกัน รสที่ซ้ำๆยังมีอยู่ในนี้อีกนะคะถ้าใครสนใจก็มาขอวิมชิมได้นะ
ไปได้แล้ว
โอเคงั้นจบคลิปเท่านี้นะคะแล้วคลิปต่อไปเราจะมาถ่ายอะไรต่อคอยดูกัน บ๊ายบาย